สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนวาดีชาแนลนะครับ ผมคิมเจนวาดีครับสำหรับวันนี้ผมยืนอยู่ที่สถานที่เช็คอินที่กำลังเป็นที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวนะครับ นั่นก็คือแกรนด์แคนยอนราชบุรีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศยามเย็นที่มีผู้คนเข้ามาเช็คอินเยอะที่สุดในขณะนี้ ซึ่งห่างจากกรุงเทพประมาณร้อยกว่ากิโลหรือสองร้อยกิโลโดยประมาณนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาชมบรรยากาศในแกรนด์แคนยอนนะครับ ซึ่งเป็นที่เช็คอินยอดฮิต ของนักท่องเที่ยวนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยครับ ตามมา สวยงามครับคุณผู้ชมครับนี่คือประติมากรรมธรรมชาตินะครับ ที่สร้างสรรค์มานะครับ บรรยากาศน่าเที่ยวนะครับ ช่วง ประมาณสาม ถึงสี่โมงเย็นนะครับ แสงกำลังดีนะครับ ช่วงนี้ นักถ่ายภาพ ควรที่จะมาเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากครับคุณผู้ชมครับ ชมบรรยากาศเลยครับ บรรยากาศสวยมากครับ หายเหนื่อยหายเหนื่อยหายเหนื่อย บรรยากาศสวยมาก วันนี้ได้เวลากลับกรุงเทพแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับทริปหน้านะครับ เจนวาดีชาแนลจะนำพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอีก โปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ